วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับสินเชื่อ MS Money Speed สมัครง่ายผ่านออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ใช้คนค้ำ รับเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท สินเชื่อ MS Money Speed คืออะไร ใครสมัครได้บ้าง เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายไหม สรุปจบครบในคลิปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้มีสินเชื่อมาแนะนำค่ะ คือสินเชื่อส่วนบุคคล Money MS Speed มาแนะนำเพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการใช้เงินด่วนในตอนนี้ค่ะ สินเชื่อ MS Money Speed เป็นของบริษัท MSCW เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง เลขที่ 3/2564 ค่ะ เขาจะให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล สมัครผ่านไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสามารถสมัครได้ทุกจังหวัดค่ะ เขาจะเป็นสินเชื่อสมัครผ่านออนไลน์แต่ไม่ 100% นะคะ เพราะถ้าหากสมัครผ่านไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจะต้องส่งเอกสารไปยังบริษัท เพื่อให้เขาพิจารณาสินเชื่ออีกครั้งค่ะ และสินเชื่อนี้นะคะก็จะมีความคล้ายกับสินเชื่อพี่โกเงินด่วน ใช่แล้วค่ะ เขาอยู่เครือเดียวกันกับสินเชื่อพี่โกเงินด่วน แต่คนละบริษัทกัน สินเชื่อส่วนบุคคล MS Money Speed สำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้รวม 15,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ และถ้าใครไม่เข้าเงื่อนไขนี้ ทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้สมัครสินเชื่อพี่โกเงินด่วน ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกัน และสินเชื่อพี่โกเงินด่วนนี้นะคะ จะสามารถสมัครได้ทุกอาชีพ และใช้เงินเดือนฐานน้อยกว่า เรากลับมาต่อกันที่สินเชื่อ MS Money Speed กันเหมือนเดิมค่ะ เขาจะให้วงเงินเริ่มต้นที่ 10,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยจ่ายแบบลดต้นลดดอกไม่เกิน 25% ต่อปี เขาจะให้ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือน ทั้งนี้นะคะ วงเงินที่จะได้รับ และจำนวนเดือนที่จะผ่อน ทางบริษัทเขาจะเป็นคนพิจารณาให้อีกทีค่ะ สำหรับจุดเด่นไม่ต้องใช้บุคคลค้ำ และขอย้ำเตือนนะคะว่าสินเชื่อนี้จะมีการเช็คเครดิตบูโรด้วย ต่อไปเรามาดู 3 ขั้นตอนในการสมัครสินเชื่อ MS Money Speed กันบ้างค่ะ เริ่มจากท่านจะต้องแอดไลน์ก่อนเพื่อทำการสมัครโดยสแกน QR Code ขั้นตอนที่ 2 ให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ขั้นตอนที่ 3 เมื่อท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ท่านปริ้นออกมาค่ะ พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หน้าบัญชีธนาคาร พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยค่ะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือนค่ะ เมื่อท่านเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วให้ท่านส่งเอกสารไปยังบริษัท MSCW จำกัดค่ะ ส่วนรายละเอียดที่อยู่THANYARATจะวางไว้ให้ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วให้ท่านรอผลการพิจารณา 3-5 วันทำการค่ะ หากท่านผ่านการอนุมัติ ท่านจะได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชีทันที สำหรับรายละเอียดทั้งหมดของสินเชื่อ Ms Money Speed THANYARAT จะนำลิงก์ไว้ให้ท่านศึกษาก่อนสมัคร ไว้ในใต้คลิปนี้ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อ Ms Money Speed เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับใครที่ต้องการใช้เงินด่วน สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ